ผมก็มีโซนนะ โอ้หมด นี่คือหมดครบทุกคน สวัสดีสวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับสอง Kham บ่าวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้เราสิพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเนาะหลังจากว่าที่ฝนเซาตกไปเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้นี่ฝนตกแรงแรง วันนี้เราสิพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ไปใส่เบ็ดปลาอีกเนาะแต่ว่าบ่แม่นสิเป็นเบ็ดคันคือแต่เก่านะ เป็นเบ็ดกะตุกทุกคน เบ็ดกะตุก มีคนบอกสูตรเรามาว่าเฮ็ดเบ็ดกะตุกเบิ่งใส่ในหนองใส่ในอันนี้เนาะ เราก็สิเอิ่ม ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด กินดีบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ เราก็สิพาทุกคนไปเฮ็ดกันเลย ไป ทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะเบ็ดก็มี แล้วก็เชือกนี่เนาะ นี่เด้กะตุกเรา สิผูกใส่เบ็ดเนาะ แล้วเราก็สิมาเริ่มถักเบ็ดกันเด้อเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นเราก็ตัดธงก่อน ตัดคอคนนำ เบ็ดนี่ก็เป็นเด็กอ่า สิบเท่าไหร่สิบสี่บ่
สี่
สิบสี่เนาะ เราก็มาถักกันเลย นี่เชือกกับเบ็ด สูตรไผสูตรมันเนาะถักเบ็ดนี่เนาะ แต่ว่าข้อยถนัดสูตรนี้เนาะ ก็ถักแบบนี้เลย นี่ นี่ นี่แล้วก็ดึง แล้วเราก็ผูกใส่กะตุกกันเลยทุกคน
ต่อ
โอ้ยกะตุกนี่ก็ ตำคือหีหมาหมอก เราก็ต้องขอดก่อนนะ บ่เฮ็ดยากหรอกว่าเฮ็ดสั้นๆนะ เบ็ดกะตุก สูตรใหม่ จักได้มาแต่ไสบ่จัก เฮ็ดไปเลยมั่ว สูตรมั่วนะ สูตรมั่วนะทุกคน ได้มาจาก มิสเตอร์บีส
มิสเตอร์บีสหรือมิสเตอร์บอ
มีดบาดนี่ มีดบาดมัน มิสเตอร์บีสดอกนี่ได้แล้วหลังหนึ่งทุกคน เราก็ตัดมันออกก่อนหน่อยนึง มันก็แล้วแล้วไปหลังหนึ่ง เดี๋ยวไปลังหนึ่งแล้ว เอาก็ยักต่อลังที่สองกันเด้อ จักเบ็ดผู้ใดดอกลักมาด้วยนะ กระตุกเก็บเอาจักกะตุกผู้ใดบ่จัก
กะตุกใส่เหี่ยว
หืม ตากล้องเพิ่นจะเว้าจั่งซั้นอีก เดี๋ยวมีดเราก็จ้วงหรอก หักต่อไปกันเด้อทุกคนลังที่สอง
ไปเก็บกะตุกเหี่ยวเขามาเนาะ อึด
อีเหี้ยอย่าเว้าฟรี
<laughs> อึดแรง
ลังที่สอง อย่ากอปากหั้นนะ ปาดมันทิ่ม เราก็ต้องยักยักก่อน ผูกมันเข้าไป เราก็ยักมันเข้าไป หลังที่สอง แล้วเร็ว ต่อไปกันหลังที่สาม ตอนนี้เราก็ยักเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ บัดนี้เราก็ไปใส่กันเลยเนาะ บ่เฮ็ดหลายดอก สี่ตุกนี่แหละ เพราะว่ากะตุกเราก็บ่มีเนาะ ตัวนี้ก็ยังลักของเขามาเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดหลายถูกหลายเพิ่นว่า
หืม
เฮ็ดน้อยถูกน้อย
ถือ ก็ถือพอดีติ ไปกันเลยตากล้อง
โอ้ นี่เหรอเบ็ดกะตุก
ไปกันเลย เอาเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดบ่อนใส่แล้วเนาะ เราก็เสียบเบ็ดกันเลยเนาะ เสียบเบ็ดกันเลย แต่ว่าผมแปลกใจน้อยหนึ่งเนาะ ว่าที่นี่คือที่ไหน ผมก็ไม่รู้คือกัน นี่ก็เป็นสานะ ผมไม่รู้ว่าสาไผ น่าจะเป็นสาอยู่ที่ออสเตรเลียนะ เมื่อกี้ผมขี่ยนต์มา ผมเห็นมัน อยู่ตรงนี้ เราก็เสียบเหนือก่อนนะ แล้วเราก็จะไปวีวีวีมันลง วีมันลงเลย โอ๊ย เกาะขาผม ตอนนี้เราก็เสียบขี้กระเดือนก่อนนะ อุ๊ย น้ำแตกเลยนะครับ ท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็น้ำแตกซะแล้ว
ขี้เดือนเหี่ยวแตก
อือหือ ขี้กระเดือนเราก็ขุดมาแต่เมื่อวาน ผมไม่ใช่ทิดหลอดนะ ผมคือ พี่กลัว ตอนนี้เราก็เสียบเบ็ดนะทุกคน แล้วเราก็จะทิ้งมันลงมหาสมุทรแห่งหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ที่หลังบ้านของเราเองนะ เสียบเกาะพุ่นเกาะพี่ก็ได้นะ แล้วเราก็จะไปทิ้งมันลงน้ำนะทุกคน นี่เราก็ต้องทิ้งมันเลย อุ้ยหนึ่ง ทิ้งมันเลยหลังที่สองพูนตะกอง ปลามบอลอยู่พุ่น นี่
กูว่าแล้วมึงสิตกน้ำสา
มึงนั่นแหละตะกอง เราก็จะโยนเลยนะ
คุณก็วีออกไปกลางสิ
ไม่ ผมจะทิ่มตรงนี้ ไป
หยังวะ
ไปต่อกันเลย หรือว่าจะไปตรงนั้น
วีวีไปกลางดู
แล้วเราก็จะวีไปนะ
เอาโลดเอาโลด
ตะกองบอกห้าวี ไป แล้วตอนยามเขาจะเอายังไง
มัน
ตะกอง
มึงสิบ่เข้ามาแคมบ่
ผมก็ไม่จักนะ
คันบ่ได้ก็ลอยเอา
หลังสุดท้ายของเราแล้ว
โอ้ย
ท่านผู้ชม หลังสุดท้ายแล้ว เราก็จะจมมนต์น้อยหนึ่งนะ โอ้มาดูสิ ตอนนี้เราก็ใส่ ติดที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมาคอยดูกันว่า ตอนยามนะทุกคน ผมแปลกใจน้อยหนึ่ง ตอนยามมันจะยามยังไงวะ
ก็ลอยเอา
ไปทุกคน นะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมายามแล้วเนาะ ปั๊มสิถือบ่ ที่เราใส่บ้าไหวเนาะ ตอนนี้เราก็จะทำการยามเบ็ดแล้วนะทุกคน
นั่นไงเบ็ด
ว่ามันจะมานไหม
ก็ไปอยู่ฝั่งนั้นเบิดว่ะ
แล้วผมจะยามยังไง โอ้ย เราจะไปดูหลังนั้นก่อนนะทุกคน ผมจะยามยังไงวะ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะทุกคน ผมจะดูหลังที่หนึ่งก่อนนะ ว่ามันจะมีไหม แล้วยังคือเก่าครับทุกคน ดังนั้นผมจะทำยังไงเนาะ
โหลดเลย คุณก็โหลดเลย
ผมดูหลังนี้ก่อน หลังนี้ก็คงจะไม่มีนะทุกคน
คือเงียบ
ผมจะไปดูหลังนั้น ผมจะโตนมันเลยทุกคน โอ้ยมันเข้ามาแล้ว ผมก็ไม่อยากโตนนะ เละหมด รู้สึกหมดครบทุกคน ผมจะโตนมันเลยบ่ ผมว่าไม่ส่งจะถึงนะทุกคน ท่านผู้ชมผมเห็นอะไรบางอย่าง นั่นคือเบ็ด เบ็ดใครวะ ผมก็ไม่จักนะ แต่ว่าตอนนี้
เจ้า เจ้าสิถูกปลาหรือถูกเบ็ดบัดนี้
แต่ว่าตอนนี้ผมจะโตนน้ำก่อนนะทุกคน ผมจะไปยามหลังนั้น โอ้ ไม่มีอะไรเลย
บ่มีจักโต ก็ไม่เห็นถืออะไรนะท่านผู้ชม
หลังนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอ๊ย สัตว์เอ้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อุ้ย อุ้ย ปลาตามขาผมทุกคน
ปลาอะไร
แล้วท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้ก็ บ่ไลค์เลย เหมือนที่เขาว่าใส่เบ็ดนะเนาะ เฮ้ย ใส่เบ็ดกระตุกเนาะ บ่ผ่านเลย ตอนนี้เราก็เหมื่อยแหง บ่ผ่านเลย บ่ถือพ่อลังเลยทุกคน วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อ หาเบิ่งคลิปต่อไปกันเลยทุกคน ไป.